บ้านๆดูบอลพอดแคสต์ ป้อนเรื่องบอล แบบคนบ้านๆ Feed the Foot
สวัสดีครับ นี่คือ Feed the Foot นะครับ EP ที่ 4 นะครับ ประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ แน่นอนครับเรายังมีฟุตบอลนะครับให้วิเคราะห์นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านสถิติด้านแท็กติก แล้วก็แรงจูงใจนะครับเพื่อให้นักดูบอลทุกคนเนี่ยได้มีทางเลือกในการตัดสินใจครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์ด้วยกัน สองคู่ด้วยกันนะครับ ในคืนวันอังคารนะครับ มายอร์ก้าพบกับเรอัลโซเซดาด แล้วก็ทางเลเวอร์คูเซ่นพบกับสตุ๊ตการ์ทเป็นบอลถ้วยทั้งหมดนะฮะก็หลังจากฟังจบแล้วสามารถไปลุยต่อกันได้ที่ @uu11 นะครับ คู่แรกนะฮะเป็นทางมาโยก้าพบกับเรอัลโซเซดัดนะครับในศึกโกปาเดเรรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับทางมาโยก้านะครับเฮดโค้ชเป็นชาเวียร์อากูเร่นะครับส่วนทางเรอัลโซเซดัดเนี่ยเป็นทางอามาโนอาโกซิลนะครับสำหรับศึกโกปาเดเรนะฮะก็มาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับในลีกเนี่ยผลงานถือว่าต่างกันพอสมควรนะครับทางโซเซดัดเนี่ยอยู่อันดับ6นะครับส่วนทาง มายอร์ก้าเนี่ยอยู่อันดับที่15นะครับถือว่าเป็น สองทีมจากครึ่งบนและก็ครึ่งล่างมาเจอกันนะครับ ฟอร์มของทั้งสองทีมใน โคปาเดเรเนี่ย ก็ถือว่า ในช่วงแรกก็ถือว่าง่ายนะฮะแต่ว่า ในช่วงรอบหลังๆเนี่ยก็ถือว่าเจอทีมในลีกนะครับทางจิโรนาทางมายอร์ก้าเนี่ยนะฮะชนะ ในแมตช์ก่อนนะฮะมายอร์ก้าเนี่ยชนะจิโรนาไป3-2ก็ถือว่า หักปากกาเซียนอยู่พอสมควรนะครับส่วนทาง โซเซดัดนะฮะก็บุกไปชนะเซลตาบิโก้2-1ในรอบก่อนหน้านี้ นะครับ ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมในช่วง 5 นัดที่ผ่านมานะฮะทาง มายอร์ก้าเนี่ยนะฮะแพ้2นัดติดนะครับแพ้ทางเรอัลเบติส2-1แล้วก็แพ้ทางแอตเลติกบิลเบานะครับ4-0ส่วนทาง โซเซดัดนะฮะ เสมอมา2เกมติดนะครับเสมอจิโรนา 0-0 แล้วก็เสมอทางราโย บาเยกาโน 0-0 เช่นกันนะครับดูเหมือนแซงโซเซดัดเนี่ยจะยิงประตูไม่ได้มา2เกมติดแล้ว นะครับ ส่วนในเรื่องของเกมในบ้านของทางมายอร์ก้าในเกมนี้นะฮะ ฟอร์มในบ้าน ถือว่า อยู่ใน ถือว่าโอเคนะครับส่วนทางโซเซดัดก็ถือว่า โอเคเหมือนกันนะครับทาง มายอร์ก้าเนี่ยนะฮะแข่ง5นัดชนะ3เสมอ1แพ้ไป1นะครับสำหรับ5นัดที่ผ่านมาส่วนทางโซเซดัดเนี่ย ชนะ3เสมอ1แพ้1เช่นกันครับนัดล่าสุดเสมอกับจิโรนาไป 0-0 เกมในบ้านทั้งหมดของทางจิโรนาเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับแต่ว่าหนักไปทางเสมอไปหน่อยนะครับ12แมตช์ที่เล่นในบ้านนะฮะชนะเพียง3นัดแต่เสมอไปถึง6แพ้ไปเพียง2นัดนะครับจุดนี้น่าจะทำให้เรามี จุดนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับทางมายอร์ก้า ครับ ส่วนทางเกมเยือนของทาง ส่วนทางเกมเยือนของเรอัลโซเซดาดเนี่ยนะฮะแข่ง20นะฮะชนะไปถึง11เสมอ6แพ้ไปเพียง3นะครับดูเหมือนว่าฟอร์มการเล่นในบ้านแล้วก็เกมเยือนของทางโซเซดัดเนี่ย ค่อนข้างดีกันทั้งคู่เลยนะครับไม่ถึงกับแย่ ไม่แย่เลยแหละ ส่วน head to head นะฮะทาง โซเซดัดเนี่ยถือว่ากิน ทางมายอร์ก้าอยู่พอสมควรนะครับ6นัดชนะไป5เสมอ1นะครับ เกมล่าสุดที่เจอกันที่บ้านของโซเซดัดเนี่ย โซเซดัดชนะไป1-0นะครับ ก็ถือว่ากินขาดในเรื่องของ head to head Key player ของทั้ง2ทีมนะครับให้ไปโฟกัสที่ทาง มายอร์ก้านะครับ อับดอนพลัสนะครับก็น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้นะครับส่วนทางโซเซดัดนะฮะคูโบะน่าจะกลับมาจาก เอเชียนคัพจากกาตาร์น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้ส่วนโอยาซาบาวเนี่ยต้องเช็ค อาการบาดเจ็บอีกทีหนึ่งมีโอกาสที่จะไม่ได้ลงสูงนะครับ เป็นตัวจริงของทั้งสองทีมเชื่อว่าทาง โอยาซาบาวเนี่ยน่าจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้น่าจะเป็นโอกาสของคูโบะที่จะยืนทางริมเส้นฝั่งขวานะครับอาจจะยืน 4-3-3 ตามภาพหรืออาจจะเป็น 4-4-2 นะครับส่วนทางเจ้าบ้านนะฮะ แน่นอนว่าน่าจะเล่น back three หลัง3นะฮะอาจจะเป็น 5-4-1 หรืออาจจะเป็น 5-3-2 นะครับ ในเรื่องของเกมรุกนะฮะทางมายอร์ก้าค่อนข้างดูมีปัญหานะครับเพราะว่า พวกเขาเนี่ยในลีกเนี่ยนะฮะวัดจากในลีกเนี่ยพวกเขายิงได้เพียง12ประตูนะครับน้อยเป็นอันดับ3ของลีกเลย ตรงนี้ในเกมรุกค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ แต่ในเรื่องของเกมรับเนี่ยทางมายอร์ก้าถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับพวกเขาเนี่ยเสียประตูไปเพียง17ประตูนะครับ เท่ากับทาง เรอัลเบติสนะครับจุดนี้ถึงแม้ว่าเกมรุกของมายอร์ก้าจะทำได้ไม่ค่อยดีแต่ว่า เกมรับของมายอร์ก้านี่ก็ น่า พอที่จะไว้ใจได้บ้างนะฮะ ด้านโซเซดัดนะฮะก็ ในเรื่องของเกมรับเนี่ยก็ถือว่า ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะเขาเสียเพียง15ประตูครับเป็นรองแค่ทางเรอัลมาดริดแล้วก็ลาสปามาสเท่านั้นในเรื่องของ เกมรับ Open Play นะครับเรื่อง Set Piece ก็ อยู่ระดับกลางๆทั้งคู่นะครับทางโซเซดัดแล้วก็ทางมายอร์กาเนี่ยได้ไป ทางโซเซดัดนะได้ไป7ลูกส่วนทางมายอร์กาได้ไป6ลูกนะครับสำหรับลูกเซตพีซ แต่อีกปัญหาหนึ่งของทางมายอร์กาก็คือการเล่นเกมรับ จากลูกเซตพีซนะครับพวกเขายังยืนประกบหรือว่า mark ตัวยังไม่ค่อยดีนักเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเสียลูก เสียประตูจากลูกตั้งเตะเนี่ยถึง10ถึง9ประตูนะครับจุดนี้ น่าจะเป็นจุดที่เป็นจุดอ่อนของทางมายอร์กาอยู่พอสมควร นะครับ เชื่อว่าเกมนี้นะครับถ้าวัดจากค่าเฉลี่ย ตลอดฤดูกาลเนี่ยทาง โซเซดัดนะฮะน่าจะเป็นทีมที่ครองบอลเป็นทีมที่ครองบอลที่เหนือกว่าส่วนทาง มายอร์กาเนี่ยน่าจะ เน้นเกมรับนะครับ แล้วก็เล่นสั้นสลับยาวนะครับ ถ้าดูจากแมปนี้นะครับก็เป็นไปได้สูงนะครับที่เกมนี้เรอัลโซเซดัดเนี่ยจะเป็นทีมที่ ครอบครองบอลครับเพราะว่าทาง มายอร์กาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นทีมที่เล่นบอลยาวอยู่บ่อยครั้งนะครับพวกเขาก็เลยเสียบอลอยู่บริเวณแดน2แดน3และแดน4สูงนะครับ น่าจะเกิดจากการที่พวกเขาเล่นบอลยาวไปข้างหน้านะครับแล้วก็มีการเสียบอลอยู่บ่อยครั้งส่วนทางด้านโซเซดัดเนี่ย เป็นทีมที่ครองบอลได้ดีนะฮะโดยบริเวณ โดยเฉพาะการคุมเกมในพื้นที่ของคู่ต่อสู้ นะครับ เมื่อดูตัวเลขของการ pressing ของทาง ทั้งสองทีมเนี่ยถือว่า ต่างกันอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าโซเซดัดเนี่ยนะฮะเป็นทีมที่ pressing ดีที่สุดในลีกนะครับพวกเขาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยการ pressing อยู่ที่ 8.9 pass นะครับส่วนทาง มายอร์กานะอยู่ที่ 12.4 ตัวเลขนี้ชี้ให้เห็นว่าทางโซเซดัดเนี่ยเป็นทีมที่ pressing ค่อนข้างดุดันแล้วก็แย่งบอลกลับมา ค่อนข้างไวนะครับ ส่วนในเรื่องของการยืนเกมรับแล้วก็ พื้นที่ในการเล่นบอลจะเห็นได้ว่าทางมายอร์กาเนี่ยจะค่อนข้างยืนรัดกุมในบริเวณ หลังกลางสนามเป็นต้นมานะครับส่วนทางโซเซดัดเนี่ยจะ เดินหน้า press เดินหน้ายืนค้ำตั้งแต่แดนบนเลยนะครับ น่าจะสื่อถึงรูปแบบการเล่นของทั้งสองทีมได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่ควรจะนึกถึงก็คือทางมายอร์กานะครับจะต้อง มีเป้าหมายในการชนะไว้ก่อนครับเชื่อว่ามายอร์กาเนี่ย มาเล่นเกมนี้แล้วหวังผลชนะเพราะว่า พวกเขาต้องการแชมป์ไม่มีอะไรจะเสียใช่ไหมฮะเพราะว่าเกมยังมีเกม2ที่ต้องเล่นบ้านโซเซดัด เพราะฉะนั้นเกมนี้เขาต้องเก็บชัยชนะให้ได้ว่าเขาคง การที่จะไปชนะ ที่โซเซดัดที่บ้านเนี่ยค่อนข้างยากกว่าเพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องชนะนะครับเพราะฉะนั้นลายเกมรับอาจจะยืนสูงขึ้น นะครับอาจจะพยายามเก็บบอลกับตัวมากขึ้น นะครับ ถ้ายกตัวอย่างนี้ก็คือ ถ้าเป็นปกตินะฮะทาง มายอร์ก้าอาจจะยืนเกมรับนะฮะ low เป็น low block นะฮะพวกเขาก็จะยืนต่ำนะฮะทางโซเซดัดก็อาจจะ พยายามคุมเกม นะครับผ่านตัวริมเส้นนะครับ จะยืน 4-3-3 หรืออาจจะยืน 4-4-2 นะครับหรือจะเป็น 5-3-2 ด้วยซ้ำนะครับ จุดนี้พวกเขาก็จะเจาะไปทาง เจาะทางมายอร์ก้าลำบากอยู่นิดหนึ่งนะครับอยู่ที่ ตัวที่เข้ามาเล่นด้านในอาจจะเป็นคู่โบที่เข้ามาเล่นด้านในนะครับแบ็กเติมสูงนะครับ แต่ทีนี้ทางมายอร์ก้าเนี่ย จะดันลายสูงเหมือนอย่างที่ว่าไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาดันลายสูงขึ้นไปนะครับ พื้นที่ในการเล่นของทางโซเซดัดก็จะมากขึ้นนะครับมันจะมีพื้นที่สเปซ นะครับ มากขึ้นเพราะฉะนั้น อยู่ที่มายอร์ก้านะครับจะเลือกเล่นวิธีแบบไหนแต่ว่าถ้าให้วิเคราะห์เนี่ย เชื่อว่า ทางมายอร์ก้าน่าจะมารัดกลุ่มในช่วงครึ่งแรกแล้วเริ่มเปิดเกมในช่วงครึ่งหลังเพราะนั้น ครึ่งหลังอาจจะมีพื้นที่นะครับให้กับทางโซเซดัดในการเล่นมากขึ้นนะครับ ทั้งอันเดรซิลบาหรือว่าทางคูโบะนะครับ หรืออาจจะเป็น บาโรเนซี่นะครับที่จะคอยสอดขึ้นมาตรงนี้น่ากลัวมากครับนอกจากนี้ยังมีแบ็คที่คอยเติมถ้าลายสูงจริงๆเนี่ยตรงนี้มายอร์ก้าต้องระวังให้ดีนะครับ fact ที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้นะครับก็มี ทางโซเซดัดนะฮะเก็บ clean sheet นะครับจาก8นัด เก็บ clean sheet ไป8จาก9นัดนะครับที่พบกับทางมายอร์ก้า ทุกรายการนะครับส่วนทางโซเซดัดนะฮะชนะ8จาก9นัด นะครับที่พบกับมายอร์ก้าทุกถ้วยทุกรายการแล้วก็ทางมายอร์ก้าเนี่ย ยิงได้ไม่เกิน3ลูกนะครับตลอด6เกมที่เจอกับทางโซเซดัดจุดนี้ก็น่าจะนำไปวิเคราะห์กัน ได้นะครับเชื่อว่าเกมนี้นะครับ โซเซดัดน่าจะเหนือกว่านะครับแน่นอนว่าโซเซดัดอยากที่จะเข้าชิงนะครับอยากที่จะเข้าไป อยากจะเข้าชิงแล้วก็อยากจะให้นัด2พวกเขาเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ พวกเขาก็น่าจะเล่นเปิดเกมรุกแลกกับทางมายอร์กานะครับขึ้นอยู่กับทางมายอร์กาเลยว่าเขาจะเปิดเกมรุกสู้ไหมนะครับเชื่อว่า ยังไงมายอร์กาก็อยากเข้าชิงเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นพอเขาอาจจะเร่งจังหวะแล้วก็ดันลายสูงขึ้นครับอาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังที่เกมจะเริ่มเปิดครับซึ่งนั่นจะทำให้โซเซดัดเล่นง่ายขึ้นมีพื้นที่มากขึ้นนะครับที่สำคัญมายอร์กาเนี่ยเพิ่งเสียความมั่นใจไปหลังจากแพ้ไป2เกมติด ดังนั้นเนี่ย ความมั่นใจ น่าจะอยู่ที่ทางโซเซดัดมากกว่านะครับ นอกจากนี้ทางมายอร์กาจะต้องระวังในเรื่องของเกม pressing ของทางโซเซดัดนะฮะเพราะว่าถ้าพวกเขาพยายามเก็บบอลมากเกินไปในพื้นที่ของตัวเองไม่พยายามเอาบอลไปข้างหน้านะครับการกระจุก การทำให้บอลอยู่บริเวณพื้นที่อันตรายเนี่ยอาจจะโดนการ pressing ของโซเซดัดเนี่ย เล่นงานได้นะครับเพราะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นจุด ที่ทำให้โซเซดัดเนี่ย มีโอกาสชนะทางมายอร์กาที่สำคัญคูโบะกลับมาจากกาตาร์แล้วครับตรงนี้ก็อันตรายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกมนี้โซเซดัดเหนือกว่าและก็จะสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ของชาบี อลอนโซ่พบกับสตุ๊ตการ์ทของเซบาสเตียนฮูเนสนะครับในศึกDFB โพคาวนะครับรอบ quarter final นะครับแข่งนัดเดียว ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างสูสีครับเพราะว่า ในเชิงฟอร์มการเล่นแล้วก็เชิงสถิติถือว่าค่อนข้างสูสีมากๆนะครับสำหรับ2ทีม เป็น2ทีมที่ ยกระดับตัวเองจากฤดูกาลที่ผ่านๆมา เป็น ทีมที่ต่อกรกับบาเยิร์นมิวนิกได้ ในลีกเนี่ยทางเลเวอร์คูเซ่นยังอยู่อันดับ1นะครับ รั้งจ่าฝูงอยู่ส่วนสตุ๊ตการ์ทเนี่ยอยู่อันดับ3นะครับ ก็ ไม่ได้สตุ๊ตการ์ทเนี่ยก็ไม่ได้ลุ้นแชมป์แต่ว่าก็ทำผลงานได้ค่อนข้างอยู่ในระดับหัวตารางครับส่วนเลเวอร์คูเซ่นก็อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้อลองโซ่กำลังทำทีม ไปได้ค่อนข้างสวยนะครับ ฟอร์มการเล่นในถ้วยนี้ก็ทาง เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยผ่านทางโอเทนเซนมา 8-0 นะครับชนะทาง แซนโฮเซนนะครับไป 5-2 แล้วก็ชนะทางพาเดอร์บอร์นนะครับไป 3-1 ส่วนทางสตุ๊ตการ์ทนะครับเริ่มจากชนะบาลินเกนนะครับชนะ 4-0 ชนะทางยูเนียนเบอร์ลิน 1-0 แล้วก็ชนะทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 2-0 ในเกมก่อนนะครับ ผลงานของทั้ง2ทีมในรอบ 5 เกมที่ผ่านมานะครับ ทางเลเวอร์เซ่นนะครับทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ 5 เกมหลังสุดนะครับชนะไป 4 หลุดเสมอไป 2 เกมหลุดเสมอไป 1 เกมเท่านั้นนะครับ ส่วนทางสตุ๊ตการ์ทเนี่ย เพิ่งกลับมาชนะได้ 2 นัดติดหลังจากแพ้มา 2 เกมติดนะครับแต่รวมชนะ 3 แพ้ 2 ก็ถือว่าโอเคส่วนเกมในบ้านนะครับ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยชนะ ใน 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 4 เสมอไป 1 ส่วนสตุ๊ตการ์ทเกมเยือนนะครับ ชนะ 2 แพ้ไป 3 นะครับเกมเยือนถือว่าค่อนข้างยังมี ตำหนิอยู่นะครับสำหรับสตุ๊ตการ์ท ทาง เลเวอร์คูเซ่นเกมในบ้านเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับอลองโซ่ถือว่าสร้างทีมให้สร้าง เกมในบ้านเนี่ยค่อนข้าง ไร้ที่ตินะครับ 14 เกมเนี่ยอลองโซ่ยังไม่เคยแพ้เกมในบ้านเลยนะครับ แล้วก็ยังทำทีมไร้พ่ายในลีกรวมถึงยังไร้พ่ายในลีกอยู่นะครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นส่วนทางสตุ๊ตการ์ทนะครับ มี 11 นัดนะฮะเกมเยือนแพ้ไป 5 เกมนะครับก็ถือว่ายังอย่างที่บอกว่ายังดูมีปัญหาสำหรับเกมเยือนอยู่นะครับ Head to Head นะครับทางเลเวอร์คูเซ่นค่อนข้างข่ม6 นัดชนะ 4 นะครับเกมก่อนเนี่ยก็แบ่งแต้มกันไป ในเกมลีกนะครับบุกไปเยือนสตุ๊ตการ์ทก็เสมอเป็น 1-1 นะฮะสำหรับ Head to Head ผู้เล่นที่น่าจะสำคัญในเกมนี้นะครับสำหรับทางเลเวอร์คูเซ่น สำหรับผู้เล่น Key Player นะครับก็ทางโบนิฟาส ก็น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้กริมาโดก็พร้อมสำหรับเกมนี้รวมถึง เวิร์ดนะครับที่ น่าจะพร้อมลงเล่นเช่นกันนะครับ ส่วนทางสตุ๊ตการ์ทนะครับก็พร้อมไม่แพ้กันนะครับ กูราซี่นะครับที่ค่อนข้างร้อนแรงในฤดูกาลนี้นะครับยิงไปแล้ว17 ประตูนะครับยังพร้อมสำหรับเกมนี้รวมถึงอุนดาฟนะครับที่ น่าจะพร้อมลงเล่นเช่นกันนะครับ เกมก่อนเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นนี่ก็พักตัวผู้เล่นไปค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเจเรมี่ฟริมปงฮอฟแมนหรือว่าทริกนะครับที่ บุกชนะทาง ดัมสตัดไป 2-0 นะครับเกมนี้น่าจะทำให้ผู้เล่นค่อนข้างสด นะครับ ในเรื่องของเกมรุกนะฮะค่อนข้างสูสีแล้วก็ สูสีครับค่อนข้างสูสีมากนะครับ เกมในลีกนะครับ open play นะครับสตุ๊ตการ์ทยิงไป 38 เลเวอร์คูเซ่นยิงไป 36 ใกล้เคียงมากนะครับ ส่วน เกมรับเนี่ยทางเลเวอร์คูเซ่นค่อนข้าง ดีมากๆนะครับ เสียเพียง 8 ประตู ส่วนสตุ๊ตการ์ทเสียไป 17 ประตู ถือว่าเลเวอร์คูเซ่นเกมรับค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ ยอดเยี่ยมมาก ส่วนลูก set play นะครับ ทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยยิงไปถึง 11 ประตู นะครับ ก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของทางเลเวอร์คูเซ่นเหมือนกัน ครับส่วนสตุ๊ตการ์ทยิงไปเพียง 4 ประตู ส่วนในเรื่องของการป้องกันเกมรับในจากลูก set piece เนี่ย ทางเลเวอร์คูเซ่น กับทางสตุ๊ตการ์ทก็พอๆกันครับเสียไปเพียง 6 ประตูเท่านั้น ดูไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องจับตามองมากนักนะครับสำหรับลูกป้องกันลูก set piece ความเคลื่อนไหวในเกมนี้นะครับทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับน่าจะ พร้อมให้โอกาสทางเอ็ดมอนทัมโซบ้านะครับที่กลับมาจากการรับใช้ชาติ บูกินาฟาโซนะครับในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพ รวมถึงทางสตุ๊ตการ์ทเนี่ยก็มีทางฮิรุกิอิโตะนะครับแล้วก็ทางกูราซี่นะครับที่จะกลับมา ลงตัวจริงอีกครั้งครับหลังจากไปรับใช้ชาติกันทั้ง2คนนะครับเกมนี้นะฮะมีสถิติที่น่าสนใจนะครับทางเลเวอร์คูเซ่นนะฮะ ชนะ 9 จาก 10 นัดนะครับที่พบกับทางสตุ๊ตการ์ทรวมทุกรายการ นะครับผม แล้วก็ทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเสียไปเพียง เสียไม่เกิน 2 ประตูใน 15 จาก 16 นัดหลังนะครับที่พบกับสตุ๊ตการ์ทสถิติเหล่านี้ก็ น่าสนใจนะครับในการเอามาประกอบการตัดสินใจ กับ line up นะครับน่าจะพร้อมแล้วก็จัดเต็มทั้ง2ทีมเลยนะครับผู้เล่น ที่ไปรับใช้ชาติก็กลับมาพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นทางฟริมปงนะครับหรืออาจจะเป็นทาง อีโตะหรือว่ากูราซี่นะครับที่อาจจะลงตัวจริงแล้วอาจจะ นั่งเป็นสำรองไปก่อนนะครับแต่ว่าน่าจะพร้อมสำหรับลงเล่นเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับ พูดถึงแท็กติกกันบ้างนะฮะทางทั้งสองทีมเนี่ยมี ปรัชญาที่คล้ายๆกันนะฮะคือการครอบครองบอลแล้วก็เล่นเกมรุก พยายามพาบอลไปข้างหน้านะครับแต่ว่าทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของFinal Third ครับหรือว่าการสร้างจังหวะในพื้นที่แดน3อาจจะเห็นได้ว่าทางนั้น จะเห็นได้ว่าใน map เนี่ยนะฮะ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเก็บบอลบริเวณพื้นที่ แดน3ได้ค่อนข้าง ดีกว่าทางสตุ๊ตการ์ทนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเน้นไปทางริมเส้นซะมากกว่าสำหรับสตุ๊ตการ์ท แต่ว่าถ้าพูดถึงจังหวะการสร้างสรรค์เกม บริเวณหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยต้องยกให้กับทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง2ทีมนี้มีรูปแบบที่คล้ายๆกันนะครับทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะชอบครอบครองบอลนะครับ แล้วก็ดึงจังหวะช้ากว่าทางสตุ๊ตการ์ท ส่วนในเรื่องของเกมรับเนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยเป็นทีมที่ press สูง คล้ายๆกันนะครับแต่ทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะดันสูงกว่าดันสูงจนเกือบถึงครึ่งสนามเลยนะจะเห็นได้ว่า ทั้ง เลเวอร์คูเซ่นของอลอนโซ่เนี่ยจะไม่ยอมให้คู่ต่อสู้เนี่ย ครอบครองบอลนานนะครับจะรีบให้คู่ต่อสู้เนี่ยคายบอลเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะรีบเอาบอลกลับมาเล่นต่อส่วนทางสตุ๊ตการ์ทเนี่ยก็ press เหมือนกันแต่ว่าจะไม่สูงเท่ากับเลเวอร์คูเซ่นความดุดันก็จะน้อยลงกว่าทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับจะเห็นได้ว่า ความเข้มข้นในการแย่งบอลเนี่ย จะต่ำกว่าทางเลเวอร์คูเซ่นนิดนึงนะครับแต่รวมๆแล้วเนี่ยทั้ง2ทีมก็เป็นทีมที่ pressing ได้ค่อนข้าง ดีทั้ง2ทีมเลยนะครับ ถ้า ให้ยกตัวอย่างแท็กติกในเกมนี้นะฮะเชื่อว่าทางอลองโซเนี่ยน่าจะมาระบบ 3-4-3 นะครับส่วนทางสตุ๊ตการ์ทน่าจะมาระบบ 4-2-3-1 นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือจังหวะ press ของทั้ง2ทีมนะครับโดยเฉพาะเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเมื่อเลเวอร์คูเซ่น มีผู้เล่นในแดนเนี่ยเยอะมากๆนะครับการ press ก็จะเข้มข้นนะครับ ทั้ง2ทีมเนี่ยเป็นทีมที่ press สูงแต่ว่าทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมีคุณภาพในการเก็บบอล2จังหวะเก็บตก จังหวะซ้อนได้ค่อนข้างดีนะครับจะเห็นได้ว่า เมื่อทาง เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมี back three เนี่ยทำให้ มีผู้เล่นเนี่ยที่ครอบคลุมทั้งสนามครับเมื่อมีจังหวะสวนกลับมาเนี่ยก็จะมีผู้เล่น คอยซ้อนอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นทางซ้าย หรือว่าทางขวาเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเขาเนี่ยก็เลย แย่งบอลกลับมาได้ไวนะครับ นอกจากนี้นะฮะจุดเด่นในเรื่องของทางเลเวอร์คูเซ่น ที่พูดถึงก็คือจังหวะ Final Third นะครับหรือจังหวะแดน3เนี่ย พวกเขาเนี่ยมีมิดฟิลด์ พวกเขาเนี่ยมีมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับหรือว่าเบอร์10เนี่ยถึง2คนครับไม่ว่าเป็นทางฮอฟแมนนะครับ ฮอฟแมนหรือว่าทางเรดนะครับที่จะคอย สร้างสรรค์เกมรุกนะครับให้กับทาง กองหน้านะครับ จุดนี้ก็คือจุดเด่นของทางเลเวอร์คูเซ่นกันนอกจากนี้พวกเขายังมีวิงแบ็กที่คอยเติมสูงนะครับเหมือนปีกเลยนะครับแต่ฝั่งนี้ทางฟริมปงจะอันตรายกว่านะครับส่วนกรีโมโดเนี่ยก็จะคอย สร้างสรรค์เกมด้านข้างเช่นกันนะครับโดยไม่ต้องพะวงเลยว่า พวกเขาจะเสียจะ โดยไม่ต้องพะวงเรื่องเกมรับเพราะว่า มีผู้เล่นเนี่ยคอยซ้อนให้พวกเขาอยู่เสมอนะครับฉะนั้น ในเรื่องของเกมรับถือว่า หายห่วงนะครับ ส่วนสตุ๊ตการ์ทเนี่ยนะฮะก็ต้องดูนะครับว่าเกมรุกจะทำได้ดีขนาดไหนนะพวกเขาเนี่ยจะ ใช้ผู้เล่นนะครับในการเติมเกมรุกสูงเช่นกัน นะครับ พวกเขาเนี่ยจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแต่ตามจริงๆเนี่ย พวกเขาเนี่ยก็ยืนเหมือนเป็น 4 4 4 4 2 นะครับหรือจะเป็น 4-2-4 นะครับโดยมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ แล้วก็กองหน้าเนี่ยจะยืน ต่ำลงมานะครับเพื่อรับบอลดึงตัวประกบออกมาให้ได้นะครับ 4-2-4 นะครับ โดยจะมี box midfield เหมือนกัน นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดเด่นของทางสตุ๊ตการ์ทนะครับเนื่องจากการเคลื่อนที่ของ2คนนี้เนี่ย ค่อนข้าง เป็นการ หลอกล่อให้คู่ต่อสู้เนี่ย ดึงลงมานะครับอาจจะเป็นทางกองกลางหรือว่ากองหน้าที่กองกลางหรือว่ากองหลังที่จะถูกดึงลงมาครับแต่ว่า ตรงนี้คิดว่าไม่น่าใช่ปัญหาของทาง เลเวอร์คูเซ่นนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีหลังถึง3คนอาจจะเป็นการ เข้าแล้วก็เข้ามาซ้อนตำแหน่งแทนอย่างนี้ก็กลายเป็น back four จุดนี้ก็ทำให้ทาง ที่คิดว่าเลเวอร์คูเซ่นน่าจะ ปิดเกมรุกของทางสตุ๊ตการ์ทได้นะครับ โดยสรุปนะฮะก็ คิดว่าเลเวอร์คูเซ่นไม่น่าจะพักตัวอะไรมากมายนะต่อให้เกมหน้าเนี่ยครับพวกเขาจะต้อง เปิดบ้านรับการมาเยือนของไบเยิร์นมิวนิกนะครับพวกเขาต้องการชนะเกมนี้เพื่อที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้ครับเพื่อบทพิสูจน์ว่า เลเวอร์คูเซ่นยุคนี้คือทีมที่ดีพอที่จะเป็นแชมป์ ในประเทศทั้งหมดนะครับนอกจากนี้เขาเล่นในบ้านด้วย อันนี้ปัจจัยสำคัญ นะครับแต่สตุ๊ตการ์ทก็มี แรงจูงใจแบบนี้เหมือนกันว่าเขาต้องการ คว้าแชมป์ นี้เหมือนกันนะครับทั้งสองทีมชอบในการครอบครองบอลเหมือนกัน press บอลเหมือนกัน control บอลเหมือนกัน นะครับ แต่ว่า เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย ทำได้ดีกว่าในเรื่องของเกมรุกแล้วก็เกมรับจากสถิติที่ผ่านมานะครับพวกเขาเนี่ยทำอันตราย ในโซน Final Third เนี่ยได้ดีกว่าทางสตุ๊ตการ์ทนะครับจุดนี้ก็น่าจะสร้าง อันตรายสร้างความอันตรายให้กับทางสตุ๊ตการ์ทแน่นอน นะครับ ที่สำคัญเกมรับของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย ค่อนข้างซ้อนตำแหน่งได้ค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะ เซนเตอร์ฝั่งซ้ายและก็เซนเตอร์ฝั่งขวาที่จะคอยซ้อนตำแหน่งของทางวิงแบ็กได้อยู่เสมอ 8 ประตูครับเป็น ตัวเลขย้ำเตือนในเรื่องของคุณภาพเกมรับ ของ เลเวอร์คูเซ่น เชื่อว่าเลเวอร์คูเซ่นจะผ่านสตุ๊ตการ์ทไปได้โดยคิดว่าน่าจะชนะ1-0 ครับผม บทสรุปของ วันนี้นะฮะเชื่อว่าทางโซเซดัด จะ ชนะทางมายอร์กาและเลเวอร์คูเซ่นนะครับจะผ่านสตุ๊ตการ์ทไปได้ นะครับในค่ำคืนวันอังคารนะครับ น่าจะเป็น ค่ำคืนที่มีฟุตบอลคุณภาพสูงนะครับเนื่องจากแต่ละทีมเนี่ยไม่ว่าเป็นโซเซดัดเลเวอร์คูเซ่นสตุ๊ตการ์ทเนี่ย เป็นทีมที่ entertain คนดูอยู่เสมอเป็นฟุตบอลที่ดูแล้วสนุกนะครับ ด้วยคุณภาพในเกมรุกแล้วก็คุณภาพในเกมรับเนี่ยน่าจะทำให้ นักดูบอล ที่ชมเนี่ยนะฮะ มีความสุขแล้วก็สนุกไปกับเกม นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของความศักดิ์ศรี นะครับศักดิ์ศรีในเกมบอลถ้วยเนี่ยค่อนข้าง คาดเดาค่อนข้างยากนะครับอาจจะเป็นทางมายอร์ก้าที่ กล้าเล่นกับทางโซเซดัดนะครับหรืออาจจะเป็นสตุ๊ตการ์ทที่สามารถบุกมา พยายาม เล่นเกมรุกในบ้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับนี่คือศักดิ์ศรีในเกมบอลถ้วยที่คาดเดาได้ยาก นะครับ ดังนั้นนี่ขอให้ทุกคนสนุกกับ ฟุตบอลเกมวันอังคารนี้ครับขอให้นักดูบอลทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ